อ๋อ
พร้อมพร้อมพร้อมได้มาแล้วได้มาแล้ว
ฮะ อ๋อ
ได้ตัวแอนกับลูกโป่งมาแล้ว
อ๋ออ๋อ
โอเคได้ตัวแอนกับลูกโป่งมาแล้ว
อ๋อ
ได้ได้ จ้ะจ้ะจ้ะ
อ๋อ
นี่ โอเคนะ อยู่ตรงนี้แล้วอยู่ตรงนี้แล้วพร้อมพร้อมบอกข้างหน้าด้วยพร้อมโอ้โหตัวแม่ทั้งคู่เลยนะลูกโป่งแอนยืนรอ
ฮะ ฮะ
standby อย่างนี้เดี๋ยวข้างหน้าเขาให้คิวมาแล้วก็พี่ก็ให้ออกไปเลยนะรอตรงนี้โอเคพร้อม
ค่ะค่ะ พี่โป่งเป็นไรปะคะทำไมดูหน้าเศร้าๆ
โอ้ยตายแล้วรู้เลยหน้าตาแบบเนี้ยทะเลาะกับแฟนมาใช่ป่ะหมดช่วงโปรโมชั่นชัวร์เลยอ่ะว้าว
ทะเลาะกับแฟนจริงปะคะ
ก็นิดหน่อยอะแอนพอดีแบบ ช่วงนี้เขาไม่โทรหาพี่เลยแล้วพอพี่โทรไปทีไรนะแอนมันก็แบบ
ก็ปิดเครื่องใช่ไหมจ๊ะรู้เลยพอโทรไปก็ the number your toilet พระพิฆเนศ พระพิฆเนศไงต้องไหว้นะเราเป็นศิลปินต้องไหว้พระพิฆเนศเข้าใจไหม
แฟนแอนก็เป็นเหมือนกันค่ะช่วงนี้นะคะโทรไปก็ไม่ค่อยรับ
จริงเหรอ
จ้ะ
แต่แอนว่าช่วงนี้แฟนเราคงยุ่งๆว่าแต่ว่าแฟนพี่โป่งทำงานอะไรอะคะ
อ๋อพี่ต้นน่ะเหรอเขาเป็นนักธุรกิจ
แฟนพี่โป่งชื่อต้นเหรอคะ
อืมทำไมอะ
แฟนแอนก็ชื่อต้นเหมือนกัน
อุ๊ยจริงเหรอ
จริง
ตาย
คนชื่อต้นหน้าตาดี
หน้าตาดีแฟนพี่ก็ชื่อต้นเหมือนกันเจอกันที่เขาชนไก่ไม่หล่อแต่อร่อย จิ้มมาเนี่ยให้ความเป็นส่วนตัวกับศิลปินได้ไหมฮะ
คือแต่ก่อนเนี่ยพี่ต้นไม่เคยเป็นแบบนี้เลยนะแอน
ผู้ชายมักจะเป็นอย่างนี้ค่ะแรกๆเอาอกเอาใจหลังๆนี่เป็นเราเนี่ยแหละค่ะที่เป็นฝ่ายเอาใจโยนยอสุนสอค่ะ
ถูกต้องค่ะคุณน้องขาพี่ก็เจอกับตัวค่ะแรกๆมันก็บอกว่าเราสวยดำดูดพอได้เราแล้วสิคะมันบอกว่าสวยตูดดำค่ะ
พี่เอกคะ
โอ้โห ลูกโป่งหรือป้าเชงเนี่ยมีน้ำมนต์มาด้วยเฮ้ยข้างหน้าเขาบอกแล้วพร้อม
หมดสมาธิเลยค่ะไม่มีสมาธิ
standby standby
ไปสนใจพี่เอกเลย
ค่ะ
standby standby ดูสิตาบอด
ตะวันลับฟ้าเมื่อตอนเย็นเย็นก็เป็นเวลาที่ใจหายปลายท้องฟ้ากับแดดรำไร ฉันเหมือนใจจะขาด ยังกังวล กับใครบางคน ที่ไม่อาจพบและเจอคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อจากกัน เธอมีใครมาแทนที่ฉัน และเขาดีหรือเปล่า มีฉันไหม เวลาที่ฝัน หรือว่าลืมทุกเรื่อง ราวคิดถึงฉันหรือเปล่า เมื่ออยู่คนเดียว ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เธอไม่อยู่ ชีวิตดูเปลี่ยนไป ยังอ้างว้างยังเสียใจเหลือแต่ความเงียบเหงา ยังคิดถึงวันที่ผ่าน วันที่มีแต่เรา แต่วันนี้มันว่างเปล่าเหงาจับใจ คิดถึงเธอรู้ไหม คิดถึงเธอทุกที ที่อยู่คนเดียว
ค่ะ
วันนี้ พี่ต้นแฟนพี่มาดูด้วยนะ
จริงเหรอ แฟนแอนก็มาค่ะ
จริงนี่เดี๋ยวพี่จะชี้ให้ดูนะแอน
ค่ะ
แถวที่สองนะทางนู้นนะ1
ค่ะ
2 3
แถวเดียวกันเลยค่ะ 1 2 3
ของพี่เนี่ยคนที่ใส่แว่นนะ
ของแอนก็ใส่แว่นค่ะ
ขาวๆตี๋ๆนั่นนะ
ค่ะ ขาวตีใส่แว่น ไม่เคยได้รู้ว่าเธอเป็นไง ข่าวคราวเงียบหายเมื่อเจอ มันเอาป้าที่ไหนมาแทนที่ฉัน สวมเขาใช่หรือเปล่า
ฉันใช่ไหม ที่มาที่หลังแต่ฉันไม่ยอมต้องเรื่องยาวตกรามของเธอได้หรือเปล่า ช่างเหลี่ยมจริงๆ
ตั้งแต่ครั้งนั้นที่เขาไม่อยู่ชีวิตดูเปลี่ยนไป ความรักเราเพราะเธอนั่นไง อีนางนายมาเกา ไม่มีปัญญาหาแล้วหรือไงถึงต้องแย่งคนอื่นเขา กินของเหลือกินกากรู้สึกยังไงของชอบเธอเลยใช่ไหม ก็ถึงสมเป็นเธอโอ้อีแบคทีเรีย
เธอรู้ไหมที่เขาไม่อยู่ก็เธอเริ่มดูเก่าไป เขามาหาเพราะฉันสดใหม่เธอมันเพียงเห็บเฮา ตัวเริ่มเหนียวหนังเริ่มเหี่ยวก็เลยไม่มีใครเอา ว่างๆดูกระจกเสียหน่อยไปสภาพเธอเหยินแค่ไหน โอ้ my god ก็ดูช่วงล่างเธอสิ อีทั้งหมักปี
ตายอีนานา
อีฟันหักปริ
ตายดำมันโดดครอไฟ
อุ้ยอีขาวซบมกอีต้นขาใหญ่ ขาคนละวันต้นจ้า
ตายตายตายอีซวมเสียอีของเน่าบู
อีตูดเท่าเมืองกวางเจ้า
อีนี่เยือนเลืองไปหน้าตกกว่าใคร
โอ้ยกลัวแทบตายรู้ไหม
อีนี่นางตัวดี
ต้องตกอย่างเดียว
มา พี่ต้น
พี่ต้น
ขึ้นมาเคลียร์เลย เดี๋ยวฉันลงก่อนเดี๋ยวฉันตก
ไม่ใช่ใหญ่อะ
ฉันลงก่อน
ฉันต่อให้ว่าส้นสูงนะ
เดี๋ยวฉัน มาเลยขึ้นมาเลยพี่ต้นขึ้นมาเลยนี้
พี่ต้น
ขึ้นมา
มานี่
ลุก
มานี่พี่ต้น
ลุกขึ้นมา ขึ้นไปเลย
มานี่
แกนำเดี๋ยวฉันตกขึ้นไป อย่าผลัก
พี่ต้นขึ้นไป
ขึ้นไปเลยเดินขึ้นไปเลยนี้
ขึ้นไป กลางเวทีจุดแดงไปให้ชัดๆไป
ให้ไว ตรงกลาง ตรงกลางไปบอกเลยว่ามาเชียร์ใคร
ใช่พี่ต้น มาเชียร์ลูกโป่งหรือมาเชียร์ อีฟันออกปากนี่
ตาย แกมีสิทธิ์อะไรมาว่าฉันนะอีปากกุนเชียงอีตาไม่มีชั้น
ปากคุณจริงก็อร่อย
เปิดเปิดออกมา
ปากพี่ต้นไม่อยากพูดไปหรอกนะ
เปิด
ให้มันชัดๆ
เฮียตุ้ย เฮียตุ้ย
ยังไงดีอะเนี่ย
เฮียตุ้ย
อ๋อพี่ตุ้ยครับ พี่ตุ้ยครับ ลูกโป่งครับ
ค่ะพี่ต้น
เอาป้ายฉันคืนมา น้องแอนครับ
คะ
พี่ขอโทษนะครับ เฮียตุ้ย
ต้น บอกกี่ทีแล้วว่าอย่าซน ห้องข้างล่างนี่ก็มีไปนั่งดูอะไรอ่ะ มาดูอีเห็ดสดสองคนนี้อยู่ได้ เอาไมค์คืนไป
จับตูดกันด้วย
ฉันว่าฉันพูดแรงแล้วนะ เธอและฉัน เหมือนกันทุกอย่าง ก็เพราะว่ามันหลอกเรา ก็เธอและฉันโดนหลอกโคตรเจ็บใจ
มันคิดถึงใคร รู้ไหม มันคิดถึงเธอทุกที ที่อยู่กับเฮีย
มันคิดถึงเราทุกที ที่อยู่กับ เฮีย
มันคิดถึงเฮียทุกที ที่อยู่กับ เรา